คุรุปัทมสมภพในที่สุดก็เดินทางมาถึงเมืองไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดชมไปพร้อมกันเลยค่ะ เริ่มต้นจากยอดมงกุฎด้านบนสุดเลยนะคะ นี่ แล้วก็ เราจะมาเปิดยนโฉมของพระพักตร์ของท่านนะคะ ว่าเป็นอย่างไร แทนแทนนี่โอ้โห ละมุนสวยงามมากเลยนะคะ นี่อีกนะคะ นี่โอ้โหชอบมากเลยนะคะ นี่คือให้ซูมดูใกล้ๆวัชระนะคะที่ไม่ได้เชื่อมติดกับ พระหัตถ์ของท่านนะคะ นี่ก็คือเหมือนเป็นวัชระที่แยกออกมาเป็นชิ้นหนึ่งนะคะ แล้วก็ อาจจะนำมาใส่นะคะ แล้วก็เชื่อมต่อทีหนึ่งนะคะ ก็เก๋มากเลย มาดูงานกันนะคะ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าชอบตรงที่พระพักตร์ของท่านนะคะ ดูแบบ และดูมีเมตตานะคะแล้วก็ยังทรงความพลังนะคะ มีพลังนะคะ อยู่ที่พระพักตร์ของท่านนะคะ ก็ออกมาสวยงามจริงๆค่ะ และนี่มาพร้อมกับ เซตนี้นะคะ ก็คือเป็นไม้เป็นคทาของท่านนะคะ นี่ใส่แล้วโอเคเลย ใส่แล้วตรงล็อกเลยนะคะ สวย โอ้โหอันนี้คทาก็ไม่ผิดหวังนะคะ รายละเอียดดีมาก ให้ชม คทาของท่านก็มีความหมายนะคะ มีความหมายในแต่ละ ทุกจุดเลยนะคะ ในร่างกายนี้จะมีความหมายที่ดีหมดเลยนะคะ แล้วก็มาดูงานตอกลายกัน นี่เลยนะคะ มาชมแบบใกล้ๆนะคะ ที่เห็นอยู่นะคะ ก็คือเครื่องประดับที่ ทำมาจากแร่ธรรมชาติของเนปาล ที่เนปาลจะมีเยอะมากเลยนะคะ เป็นแร่ธรรมชาตินะคะ คือไม่ว่าจะเป็น เทอร์คอยซ์ปะการังแดงนะคะ มาลาไคต์หรืออะไรต่างๆ ที่นี่จะเป็นแหล่งเลยของเขาเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นงานนะคะ งานตอกลายสวยงามนะคะ จีวรออกมาสวยงดงามมากนะคะ ละเอียดจริงๆนะคะ ก็ ช่างบอกว่าใช้เนื้อของงานตัวนี้หนานะคะ งานออกมาก็ดูแบบแข็งแรงนะคะ นี่เลยตอกลายจีวร นะคะ นี่เป็นฐานความสูงขององค์นี้นะคะ ก็สูงอยู่ที่ 35 36 เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ตรง ฐานตรงนี้นะคะ ที่กว้างสุดนี่ถึงตรงนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ 25 เซนติเมตรค่ะ นี่ ให้ชมด้านหลังนะคะ น้ำหนักหนักอยู่นะคะ องค์นี้ก็น่าจะหนัก 5-6 โลเลยค่ะ ชอบตรงด้านหลังนะคะ ตรงที่ ด้านหลังของเขาก็จะเป็นงานที่แบบเหมือนตอกลายออกมาสวยงามเลยค่ะ นี่เก็บงานเรียบร้อยมากเลยนะคะ โอเคเลยชื่นชอบค่ะ นะคะ นี่ก็เดี๋ยวเราจะเตรียมแพ็คแล้วก็ส่งมอบไปนะคะ มุ่งสู่ เชียงราย โทษทีเชียงใหม่ค่ะ องค์นี้เราจะ ส่งมอบไปที่จังหวัดเชียงใหม่ ก็ชื่นชมว่าสวยจริงๆค่ะ นี่ก็มาเซตคู่กันนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็ยังว่างอยู่ อันนี้ก็จะเป็น ขนาดที่เล็กลงมาก็คือ 23 เซนติเมตรนะคะ อันนี้มีความพิเศษตรงที่ด้านหลังนะคะ จะเป็นการตอกลาย คมชัดแล้วก็มีสัญลักษณ์ นะคะ ที่ออกมาสวยงามเลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่ มีองค์เล็กค่ะ องค์เล็กเป็นแบบนี้ รายละเอียดโอเคเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นคาถาก็ถอดออกมาได้ เทียบกับชิ้นใหญ่ โอ้โห เบบีคุณพ่อกับคุณลูกเลยอันนี้นะคะ ด้วยไซส์นะคะ ก็โอเคนะคะนำมารีวิวนะคะ ให้หลายท่านได้ชื่นชมไปพร้อมกันนะคะ ก็คือ รูปแทนองค์คุรุปัทมสมภพเป็นงานนำเข้าจากประเทศเนปาลค่ะ ก็จากช่างเนวาลีนะคะ แล้วก็รวมถึงการเพ้นลวดลายใบหน้านะคะ ออกมาแบบดุดัน แต่ว่าทรงไปด้วยพลังและความเมตตา นะคะ ชอบงานนะคะว่าโอเคเลย สวยออกมาดู